อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พร้อมไปงานแล้วนะคะ ที่ บ้านดุงอุดรค่ะ
บันดุงครับ
เดินทางเกือบสามร้อยกิโล ออกแต่เช้า
โอ้
สวัสดีค่ะพี่นุกเกอร์
สองร้อยสองร้อยแปดสิบกว่ากิโล
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
โอ้มาเจอดาราอยู่ร้านชาโนมเนี่ย
<laughs>
จะไปไหน
ไปงาน
หาอิหยังเย็นๆกินก่อนเดินทางกันครับ กินเป็นนำทาง อากาศร้อนร้อนครับผม อืม
ชาเขียว
<laughs>
ชาเย็นสองค่ะ
นะครับ
ไม่มุกหนึ่ง
อืมเพชรจ้าเพชรจ้า เพชรจ้าเซเว่นลูกเซเว่นนั่น เซเว่นกำลังเฮ็ดไหมลูก ใกล้สิแล้วแล้วใกล้สิแล้วแล้ว เพชรจ้ามักเซเว่นเด้
เราจะไปไหนเอ่ย
จะไปงาน จะไปงานค่ะที่อุดร บ้านดุง
บ้านดุงนะครับ
โรงเรียน
วันนี้เป็นงานชมฟรีนะครับชมฟรีสอดแจ้ง
งานฟรีเด้อครับผมเด้องานฟรีชมฟรีสอดแจ้ง
มาพบกับดาราสาวนะครับวันนี้มีอย่างพิเศษบอ
<laughs>
มีพ่อโจกับพ่อยาว
เอาเหรอ
เอ้า
แมนและมีรับเชิญค่ะวันนี้
อ๋อมี
แล้วก็ชมฟรีด้วยสอดแจ้ง คนเยอะแน่ๆพี่นุ๊กเพราะว่า
ใช่ไหม ที่สำคัญนี่นี่นี่มา
เดี๋ยว
คนหล่อ เออ
<laughs>
น้องบอกเอ็นนะครับ
เบิ่งแต่ว่าคนรอเบิ่งเห็นหน้าตา
เจอกัน
พ่อเนี่ย
คาปูชิโน่ก็ได้
แล้วก็คาปูชิโน่นะ
มีปั่นบอก
มีฉันก็สั่งปาก
เอาปั่นนะครับ
ไม่ใส่ไม่ใส่
ได้ใช่ไหม
เอสปั่นไม่ใส่
อากาศร้อนครับหาอะไร ร้อนๆกินไปนำทาง จิบไปนำทาง แก้ง่วงนำ
คาปูหนึ่งแล้วก็เอสปั่น คาปูไม่ปั่น
กินก่อน
คาปูชิโน่
น้องผู้เดียวคาปูชิโน่ไอปันบอกปันค่ะปันค่ะ
เพชรจ้าเด้อ
พ่อยัง
ปั่นบ่
พ่อคาปูชิโน่มันบอก
อืม
ปั่นหรือว่าปั่น
ปั่นเอาปั่นเอาปั่น
ปั่น
จะกินโดนๆปั่น
เอสเอสปั่น
เอสปั่น
จ้าโอวัลตินบ่ เอาบ่ สั่งแล้วโอ้จ้าสั่งแล้วยายสั่งให้แล้ว โอ้ใส่ใส่เสื้อสวยแท้มื้อนี้ เสื้อเอี้ยตัวนี้
พี่ จากแม่ทิพย์เลย
โชว์เสื้อหน่อยอันนี้คอลเลกชันไหน
คอลเลคชันใหม่ล่าสุด
ตัวนี้เหรอ
ได้ ได้แก้วน้ำด้วย
หรอ
แม่ทิพย์สั่ง
อืม
แม่ทิพย์สั่งมาทุกคอลเลคชันแต่ไซส์ M มันหมดเป็นไซส์ L นะคะมันจะเป็น oversize หน่อย สั่งได้นะคะสั่งได้
อ๋อใส่เสื้อบัดดี้พร้อม
อันนี้เสื้อ
เ
สามเลย
ทีม
ออ
ค่ะ
นี่ ใส่เสื้อวันนี้เขาใส่เสื้อ
ขอบคุณเสื้อจากพ่อต้นนะครับ
เอาต้นมา
เสื้อสวยๆจากพ่อต้นรอยเอ็ด
อืม
วันที่ฝนตกอยู่
นะคะ
ใส่เสื้อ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 สโมสรครับ
ฝนตกกี่ร้อยเอ็ดเลย
เออ
โอเคครับคลิปครบสามนาทีแล้วฝากปิดคลิปหน่อยครับผม
รอ
อันนี้ช่องพ่อแม่ฮักแพงนะคะกับขอให้ยอดเบิ้งได้หลายยอด sub ได้หลายค่ะ เพื่อจะได้ไปได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆการติดตามค่ะ
ฝาก ฝาก กดติดตามด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้นะครับ
แล้วก็อย่าลืมช่องหลักนะคะฮักแพงและเฟิร์น Official
นี่นะครับช่องนี้ไปติดตามได้นะครับ
ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยนะครับผม
อยากทำคลิปเรียวอ่ะ
ไหน
เดี๋ยวรอรอให้ครบก่อน
หืม
มีเฮีย
บ้านแล้วเหรอ
มียัง
พี่ทำหลังคาตรงไหน โอ้
โมเดิร์น
โอ้โอ้ตำตำหัว
โอ้แต่ตำหัวป๊อกเลย
หลังคาตรงไหน
โมเดิร์น
หมาเหนียน
โมเดิร์นเออโมเดิร์นอย่ามา
เออหมาเหนียน
โมเมนกังฟูเลยเป็นเงี้ย
พี่ขาจงไว้ให้หนูกันเฮ็ดเบียร์เลยนะคะ
ห้องน้ำเนี่ยเหรอ
หนูจะทำคลิปเดียววันหนึ่ง จงไว้ให้หนูเฮ็ด
เป็นที่สุด
อ่านหนังสือ
แหม
หนูครับ
ถึงหนู
แม่มันจะสุดไหมครับ
อะไร
อะไรกันนี่ก็ได้
มันจะสุดไหมอัน
เดี๋ยวอยากถ่ายคลิปเสร็จหนูไปนะคะ
ตรงฟุตบาทข้างนอก
ฮอดหน้างานเฮาจะประมาณสี่โมงแลงบ่ประมาณเนาะ
มันจะสุดไหม
บู๊บอกไก่อ่ะ
แต่ว่าไกลทั้งอากาศร้อนอีก
สองร้อยแปดสิบกิโล
ตรงฟุตบาทอะมันจะสุดไหม
อากาศเย็นเนี่ยขี่รถแสบอยู่เด้แต่ว่าอากาศร้อนนี่อู้
พอน้ำทางไปเด้อ
ฮะ
พัสดุอยู่หม้องใดบ่จัก
โอนเงินใช่ไหมเขาบอกพี่โอน
เขาเงินเออ
ผู้ใดออก ออกบัวออกโพนทองบัวขาวเขาวงก็เลี้ยวซ้าย บัวขาวเลี้ยวซ้ายขึ้นพู้นเลย
เจ้าน้ำ เจ้าต้องน้ำ ต่อไปบชินทาง
ขึ้นภูอยู่หน่อยหนึง
รถคันนี้ก็บอก
นี่น่ะ
ขับขึ้นภูก็บ่ค่อยชินเพราะว่ามันหกเกียร์แล้วมันถอนเกียร์ยาก มันคืนเกียร์ยากมากเลยนะ วันนี้เกือบเลยนะถอนถอนต่ออยู่กลาง
โอ้ไปถอนต่ออยู่ถอนต่อพร้อม ถอนต่อปันแสดงว่ามีประสบการณ์ขับสิบล้อได้นี่ ได้ถอนต่อรู้จักถอนต่อ
เลย อยู่เสลภูมิกำลังไปเพราะว่าออกมาเอาพัสดุ
อ๋ออยาก ของใคร ไปจะทำ
เออเคยได้ยินข่าวว่ามีเครื่องเพชรเครื่องเพชรผู้ใดนอ
เครื่องเพชรใหม่พี่พี่เพชร
เครื่องเพชรผู้ไม่ไผนอนั่น
แม่สั่งให้
หนูก็มีมงกุฎใหม่นะคะวันนี้
โอ้ นั่น
เอามาไม่รู้
แต่ว่ามันเอามาค่ะแต่มันแต่มันใหญ่
เออ ตาบอก
พอ
มันต้องบีบ
ตาคอกันแต่เนี้ยแท้
พอหยิบขึ้นรถให้พอดี
วันนี้บอกตาคอมา
มันลืมผู้ใดผู้วางไว้โซฟาลืมอีกคือเก่ามันพอหยิบขึ้นให้ เอา
วันนี้เจ๊เพชรไปด้วย
รู้จักเหรอ
อ่ะหลบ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 
พ่อพ่อแม่รอชมมงกุฎใหม่ลูกสาวแล้วก็เครื่องเพชรใหม่นะครับ ยกเก่งนะครับเป็นเซตเลยเหรอ
เป็นเซต สังวาน
อ่า
ประตูใส่วันไหนอ่ะ
โอ้
คนท่านได้แต่งหน้าหรอกเพราะว่าเขาต้อง
ไอ้เก่งแฮงสิไอ้เก่งแฮงสิ แฮงสิอื้อหือรอเก่าแล้วอยู่หน้าเวที
รออยู่แตะวันอ้วนกินหลายหลาย
ยิ่งยิ่ง ยิ่งแม่ห้างแฮงคักและแม่ห้างห้างเนี่ยโอ้ย
วันนี้เอาจริงแล้ว บ่เล่นแล้ว
ว่า
เพราะว่า ป่วยหลายมื้อแล้ว ให้ร้องเพลงให้ป่วย
ไอ้เกือไอ้เกือต้องไอ้เกือต้องเดาหลายๆ
บ่มี
เด้งหลายๆคือไอ้เก่ง
ต้องควบคุม
มันหน้าท้อง
เดี๋ยวควบคุมอาการ
อาจการเดา
ยังบ่มี มีแต่ว่าเจ้าของอ้วนติบ่อ้วนดอก
อ้วนค่ะยังใส่
เออผมไปเห็นนั่นผมเห็นคลิปมื้อนี้ของไอ้
เออ
ของไอ้เกือที่ว่าหุ่นหุ่นเออหุ่นเฟี้ยวๆแหมว้าคือเต้นเฟี้ยวดี
พี่กายนี่เด้
จอย
แต่ว่า ต่างกันเลยกับปีนี้บัดนี้
ก็ปีก็ช่วงซ้อมนั่นล่ะ
เออ
ช่วงซ้อมนั่นล่ะ
พูด
บอ
หนัก
บ่อ้วน
ผมว่า
ก็โดนแต่อยู่ประถม
ๆมันก่อนปิดวง
ผมว่าอั่น
มันก่อนปิดวงไง
ผมว่าลูกเจ้าพากินนี่นี่นี่น้อยๆนี่พากินนี่
กินยัง
นี่น้อยๆนี่พากิน
เพิ่งมาอ้วนนี่เนาะเพิ่งมาอ้วนตอนบ่กี่เดือนนี่ช่วงซ้อมเขาก็ยังบ่ทันได้อ้วนเด้
อ้ายคือ พาอ้ายกินนั่นบ่
กินเด้อๆไม่อยากกินค่ะ
นั่นดึกๆเนาะ
ไล่เซตก็พากันนั่งกินเนี่ย
หลังเวทีนี่แหละค่ะ
หลังเวทีเนาะครับ
เลยเลยแล้ว
หลังเวทีเนาะเพิ่นเพิ่นลงฉากมาก็ไปหาซื้อกับข้าวมานั่งกินกันแล้วครับอยู่ในเต็นท์เต็นท์มาเมื่อยๆไอ้เก่งออกมาหาลางมื้อ
แอม เลยเลยแล้ว
เหงื่อเต็มตัวเนาะ
ต้องผู้สื่อว่าฝากเนาะ
บาดก็หิวข้าวแล้วบาดไปเต้นออกกำลังกายมา
ก็กินกันเสียดาย
บ่มีการพักเด้อเพราะว่า ขับไปเรื่อยๆอันนี้
แม่นไปเรื่อยๆเติมน้ำมันเต็มถังแล้วก็ไปเรื่อยๆ
แม่นร้องคาราโอเกะไปพร้อมตลอดทาง อืม
ปวดหัวแทน ตรงนี้เหรอ
มันจะเป็นคล้ายๆเนี่ยแต่ว่ามันสูงมากที่มันสูงมันสูงมาก
เอาอะไรครับ บ่ขายจ้า
เออ อุ้ยเฮ้ยคือคือเฮ็ดปากอุ้ยซั่นเห็น
เนี่ย
บางรายอยู่ปอใดแล้ว
อิหยังบักหลาคืออุ้ย
เอาที่จ้าจ้า บางรายอยู่ปอใด
บักหลาอยู่ปอใดลูกปสี่ปสี่ครับเออ
ไปจ่าเบิ่งอ้ายน่ะเบิ่งอ้ายด้วยน่ะ
อ่าเพชรจ้ากับอ้ายไปปสี่ลูก
มั่ว
อ่ะ
ขนาดสั่งแชมพูเนาะเพิ่นอาจจะสั่ง
ระหว่าง ปลายทางเฮาไปฮอดต้นทางลูกเอ้า
โอเคค่ะไปทางที่บ้านดุงนะคะ อุดรมือแรงชมฟรีซอดแจ้งค่ะ
อ่า
มีศิลปินรับเชิญโจแล้วก็พ่อยาวนะคะ
ชมฟรีสด
มากันมากันหลายๆค่ะวันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางต่อนะคะ